สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามา เรามาดูว่าอาการของ ปั้ม power เนี่ยในขณะที่เราเลี้ยวพวงมาลัยซ้ายขวาเนี่ย ทำไมปั๊มหอนปั๊มร้องอืดอาด บางทีก็จะได้ยินเสียงหอนอืดอืดอืดในขณะที่เราเลี้ยวนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ สำหรับปั้ม power นะครับก็คือ ก็จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกธรรมดาทั่วไป ก็จะมีท่อน้ำมันเข้า ท่อน้ำมันเข้าแล้วก็เข้าไปใน ในปั๊มก็จะถูก ส่งออกมาที่ท่อทางออกนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อทางออก ท่อทางเข้าก็จะมาจาก กระเป๋าน้ำมัน power นะครับ ท่อทางออกนี้ก็จะส่งไปที่กระปุก ไปที่กระปุกพวงมาลัย power สาเหตุเริ่มแรกนะครับใน ในขณะที่เราหมุนพวงมาลัยเนี้ยแล้วเกิด ปั๊มหอนปั๊มครางนะครับในภาษาช่างไฮดรอลิกเขาจะเรียกว่าปั๊มครางหรือปั๊มหอนนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นก็เพราะว่า เกิดแรงต้าน เกิดแรงต้านที่ ท่อทางออกนะครับทำให้ ใบพัดของปั๊มเนี่ยทำงานหนักขึ้น เมื่อใบพัดของปั๊มทำงานหนักขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดการ ลีกการลีกของของน้ำมันภายในปั๊ม แล้วก็บางส่วนนะครับ ถ้าปั๊มถ้าปั๊มใหม่ๆเนี่ยไม่มีการลีกเนี่ย วาล์ว ตัวนี้ก็จะเป็น ภายในเสื้อเนี้ยก็จะมี เขาเรียกโหลดโหลด piston valve นะครับโหลด piston valve นี่ก็จะทำหน้าที่ปิดเปิด เปิดเพื่อให้ เพื่อให้แรงแรงน้ำมันที่ ที่ต้านเยอะๆที่ท่อทางออกเนี่ย ย้อนกลับย้อนกลับเข้าไปที่ห้อง กลับกลับเข้าไปที่ห้องดูดของ ใบพัดเวนของปั๊มได้นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี plunger ตัวนี้ถ้าไม่มี load piston ตัวนี้ อาจจะทำให้ปั๊มแตกหรือปั๊มระเบิดได้นะครับ เขาจึงต้องทำระบบไฮดรอลิกทั่วไปเนี่ย จึงมี relief valve ใช่ไหมครับ relief valve เป็นตัวปลดแรงดันสูงสุดนะครับ เป็นตัวรักษาเป็นตัวควบคุมแรงดันสูงสุดในระบบนะครับก็คือ relief valve แต่สำหรับ ปั้ม power เราก็จะใช้ เป็น load piston นะครับเป็น load piston สำหรับ load piston เนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ relief valve แต่ไม่ใช่ relief valve ก็ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกันนะครับ load piston ก็จะมีรูเล็กๆอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้ลูกสูบเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นหรือ เพื่อชนะแรงดันสปริงนะครับค่อยๆปล่อยให้น้ำมันเข้าไปดัน แล้วก็จะเปิดเปิดให้น้ำมัน flow ผ่าน flow ย้อนกลับไปที่ ห้องดูดของของปั๊มนะครับเพื่อเป็นการลด ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวปั๊ม นะครับ จึงทำให้เกิดเสียงเสียงของน้ำมันวิ่งในปั๊ม เมื่อเราเลี้ยวจะดังจะมีเสียงดังอืดอาดอืดอาดหรือแอดอาด แล้วแต่เสียงนะครับว่า รถแต่ละคันเนี่ยเสียงบางทีก็แอดอาดแอดอาดแอดเสียงจะประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าทำไมทำไมจึงเกิดอาการแบบนี้ใช่ไหมครับ จุดแรกที่ ที่ทำให้เกิดการต้าน ที่แรงดันด้านออกก็คือ ลูกหมากลูกหมากปีกนกนะครับทั้ง ซ้ายขวา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกหมากตัวล่างนะครับที่จะทำให้เกิดการ ฝืดเมื่อเกิดแรงฝืด ปั๊มก็จะต้องใช้แรงใช้แรงมากในการเอาชนะ ความฝืดนะครับเมื่อใช้แรงมากแรงดันก็จะเกิดแรงต้านมากขึ้นนะครับ จุดที่สองครับก็คือ ขนาดของยาง นะครับลูกก็คือลูกหมากลูกหมากตัวล่าง ลูกหมากตัวล่างฝืดนะครับ ต่อมาครับก็คือขนาดของยาง ถ้าเราใส่ยางหน้ากว้าง ใส่ยางหน้ากว้างกว่าปกติเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการแรง friction หรือว่าแรงเสียดทานที่หน้ายางกับพื้นนะครับหน้ายางกับพื้นเนี่ย ก็จะทำให้ พวงมาลัยหนัก พวงมาลัยพวงมาลัยหนัก เพราะว่า ในการหมุนพวงมาลัยแต่ละครั้งเนี่ย ล้อก็จะ ก็จะมีแรงเสียดทานเพิ่มขึ้น แรงเสียดทานเนี่ยก็จะ ไปต้านไปต้านการไหลของ น้ำมันน้ำมันที่มาจาก ปั้มพาวเวอร์นะครับ น้ำมันก็จะถูกต้าน ปั๊มก็จะถูกน้ำมันเนี่ยต้านนะครับก็ ก็ทำให้เกิดการ leak หรือว่า เกิดการ flow ของของน้ำมันย้อนกลับภายใน ทำให้เกิดเสียง เสียงของน้ำมันเกิดขึ้น ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่สอบถามช่างอ้วนเข้ามาว่า ผมไปเปลี่ยน ปั๊มผมมันหอนปั๊มรถใหม่ๆเนี่ยหอน ทำไมหอนได้ ผมก็ถามว่าท่านได้เปลี่ยนยางไหมทำให้ยางหน้ากว้างขึ้นหรือว่ายางมีขนาดใหญ่ขึ้นไหม ท่านก็บอกว่าใช่ผมเปลี่ยนให้ยาง โตขึ้น ปั๊มก็เลยหอนใช่ครับก็เกิดจาก นั่นฮะก็คือสาเหตุของของปั๊มหอนปั๊มคาง ก็ โดยทั่วไป โดยทั่วไปปั๊มเนี่ยก็จะออกแบบมา ให้มีแรงดันที่ ที่คงที่อยู่นะครับว่า แรงดันเท่าไหร่สปริงจะเปิดหรือว่าโหลด โหลดพิสตันตัวเนี้ยจะทำงานนะครับ ก็จะมีค่าของเขาอยู่ สำหรับ รถทั่วไปมาตรฐานทั่วไป เขาก็ออกแบบมาแล้วว่า ยาง ขนาดยางขนาดของความฝืดจุดหมุนต่างๆเนี่ย เหมาะสมกับการทำงานของปั๊มอยู่แล้วเมื่อเราใช้งานก็จะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเสียงดังเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ถึงกับหอนร้องจนเป็นเสียงที่น่ารำคาญนะครับ ซึ่งรถเก๋งเนี่ยซึ่งรถโดยทั่วไปรถที่จอดอยู่กับที่เนี่ย เสียงหอนเสียงร้องนี่ก็จะเกิดขึ้นได้ตาม เป็นปกตินะครับก็ถือว่าเป็นปกติ ตามการฝืดของถนนบางทีพื้นถนน หยาบหรือว่าขรุขระมากๆเกิดแรงเสียดทานมากๆเนี่ย ก็จะทำให้ปั๊มหอน มีเสียงดังมากขึ้นนะครับแต่สำหรับ พื้นถนนที่ ไม่ไม่สากไม่ขรุขระมาก มีการมีผิวสัมผัสที่ไม่ ไม่มาก ในขณะที่เราเลี้ยวก็จะส่งผลทำให้เกิด แรงต้านที่ล้อน้อยลงปั๊มก็จะ มีเสียงเบาลดลงนะครับ ครับนี่ก็คือ สาเหตุของ ปั้มพาวเวอร์หอนหรือว่าปั้มพาวเวอร์ครางนั่นเองนะครับ ครับสำหรับสำหรับรถที่มีอาการ เลี้ยวแล้ว ปั๊มพวงมาลัยหอนเนี่ย วิธีแก้นะครับก็ให้เราเดินขยับรถนะครับให้รถมีการ เคลื่อนที่แล้วก็ค่อยมีการ จึงทำการเลี้ยวนะครับ ก็จะช่วยทำให้ ลด การรั่วซึมของ ปั้ม power ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปั้ม power ไม่ว่าจะเป็น กระปุกพวงมาลัยนะครับก็จะ ช่วยลด การรั่วซึมลงได้นะครับก็ ฝากเป็นความรู้ฝากเป็นเคล็ดลับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ